สวัสดีครับ หวยลาว งวดวันที่ 15 เดือน 10 นะครับ สำหรับ หวยลาวงวดนี้ก็มีเลขเด่น เด็ดๆนะครับ สำหรับงวดวันที่ 12 นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ขออภัยเป็นอย่าง มากนะครับ หลุดเลยนะครับ ไม่เข้าเลยครับ สำหรับเลขวิ่งครับ สำหรับ นี่นะครับ หวยลาวงวดนี้นะครับ เด่น 7 กับ 2 นะครับ ดูก็พิจารณานะครับ หวยทำตามสูตร นะครับ ก็ เต็มที่เหมือนกันนะครับ ครับสำหรับหวยลาวเลขเด่น งวดนี้ก็ได้นำเลขจับคู่ มาให้พิจารณาอีก นะครับ ลาวจับคู่งวดนี้นะครับ 9 คู่นะครับ ก็เมื่อชมแล้วก็พิจารณาเอานะครับ ว่าชอบคู่ไหนนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ดูผ่านๆไปก่อนนะครับ หรือท่านจะนำเลขเด่นเลขวิ่ง ไปพิจารณาจับเอาใหม่ก็ได้นะครับ สำหรับงวดนี้ก็ได้นำมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผู้ที่เข้าชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ โชคดี